สิ
Action
สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแต่งหน้านะครับ นี่ครับผม ไม่ได้หลับนะครับ
เม็ด
นี่นอนลืมตาอยู่ครับ นี่ครับไม่รู้ว่า
ไปจอนะ
มันเป็นอะไรนะครับผม จอนยาวนะครับ ใส่ทองด้วย ดูพระมันครับ
น่าน่าจะทำงี้นะ
ไม่รู้ว่าผีที่ไหนจะกลัวหรือไม่กลัวไม่รู้ครับผม
ยังมีเต็ม
อะไรของมันก็ไม่รู้นะ
จักมา
เหล้าสี่สิบมีแรงเงาด้วย
ได้กันหมดเลย
ไม่รู้ว่าหัวเราะทำไมนะครับ นี่ครับถ่ายไปเลยครับเนี่ย <coughs> เลี้ยงมาเลยครับผม
ก็ขายน้ำพี่เต้เสือก ขายน้ำพี่เต้เสือก เสือก หลังอยู่
กลัวไปโรงเรียนไม่ทันครับมีนาฬิกาด้วยอยากขอบอก
ไปไกลหมอครับ
ไม่ก็ไม่ไป นอนรับสักตื่นเลยพี่จัดให้
Happy Birthday วันเกิดนะครับ Happy Birthday วันเกิดด้วย
เดดี้กาก้ามาเลย
อันนี้ไม่รู้มันสักเพื่ออะไรเนี่ย ใส่ถุงเท้าด้วยสำคัญนะครับผม อยากขอว่าไอ้ถุงเท้าคู่เนี้ยไม่ธรรมดา กว่าจะใส่ได้อะ พลิกหลายทีอะ
กูนี่ชอบ
รองเท้านะครับ
แปลกใจเหมือนกันที่ที่ที่มาใส่นี่ช้างดาวเนี่ย ไอ้ช้างดาวคู่เนี้ย
มึงจุ่มไม่หายช้างดาว
ไม่เท่าไหร่อะแล้วมึงใส่ผ้าใบทำไมวะเนี่ย
กูเพื่อบายไม่ได้ระบายที
รุ่นไหนไม่รู้ที่รู้มีปุ่มอ่ะ มีปุ่มด้วย
ยังมีปุ่ม แค่
โอ้โห เหลือเกิน
ยอมเลยอ่ะพี่
ถุงเท้าก็ใส่ผ้าใบก็ใส่เท้าแตะก็ใส่
ช้างดาวด้วย
โจ๊กโจ๊กนี่
แล้วอะไรของมึงเนี่ยเนี่ยอะไรของมึง
แล้วก็มาบอก แล้วพี่
อะไรเนี่ย
แล้วก็มาบอก คนนี้ชื่อผมชื่อเด็กชาย
กายอยู่ไหนกายอยู่ไหน
ลืมตา มึงลืมตาแต่มึงไม่คุยกับกู
มานี่มานี่มานี่เนี่ย กูอยากรู้เนี่ยมันเพื่ออะไร มึงจะเยี่ยวไหม มึงจะเยี่ยวไหม
มึงอยู่นี่แหละ
กูไม่ไหวหน้าหมด
แล้วก็ แล้วก็รายงานตัวด้วย
หนักเลยอะ
หนักนะมึงอ่ะ
รายงานตัวด้วย
จะขอจบการถ่ายทำเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่า หมดเวลาแล้ว
แล้วก็